เว้าเรื่องเปลี่ยนทนายบัดนี้นะ เว้าเรื่องเปลี่ยนทนายบัดนี้ นี่นะ กูจะบอกมึงนะ กูจะสอนมึงนะ นะ เอากดไลค์เข้ามานะ ดันๆ นะครับ 700 ไลค์นะฮะนะ ใครอย่าลืมกดนะ นี่นะ กูจะสอนมึงนะ มึงจะเปลี่ยนทนายไม่เปลี่ยนทนายนะ กูจะบอกมึงนะ แต่ยังไงศาลก็ลงโทษผัวมึงแล้ว ได้ออกมาไหมล่ะทีนี้ ได้ออกมาไหมล่ะ ได้ออกมาไหมล่ะ เออ มึงโง่ไง มึงไม่รู้กฎหมายไง มึงไปฟังยังไงวันนั้น ฮะ ไปฟังยังไง ฟังแล้วไม่รู้เรื่องเหรอ ฟังตั้ง 2 ชั่วโมงนะ เออ แล้วตัวตุ่นก็ไม่มีปัญหากับมึง อัยการก็ไม่เคยมีปัญหากับมึงนะ อย่ามาพูดนะคะนะ ว่าเขาใส่ร้าย ว่าเขากลั่นแกล้งค่ะ อย่ามาพูดค่ะ นะ อย่ามาพูดค่ะ นะ <laughs> บ่ค่ะ บ่ฮู้จักแล้วค่ะ นักกฎหมายใหญ่ค่ะ โอ้ย อีเมียทนายใหญ่เอ้ย นะ รู้จักเบิดนะครับ พี่น้อง FC <laughs> ไอ้ไทยรู้กฎหมายนะ แต่ว่าไปซื้อป่าสงวนนี่นะ <laughs> โอ้ย ตายแล้วครับพี่น้อง FC แล้วเป็นจั่งซั้นล่ะครับพี่น้อง FC <laughs> เขาสิเปลี่ยนทนายบ่เปลี่ยนกะอย่าเขาดอกนะครับ พี่น้อง FC ย้านเขาเปลี่ยนทนาย ย้านเขาชนะเด้บาดนี้ <laughs> ก็เลยห้ามสกัดไว้ซะก่อนนะครับ พี่น้อง FC นะ ยิ่งชนะยิ่งบ้า <laughs> ย้านเขาเปลี่ยนทนาย อย่าเอาเขาทนายเด็ดมาบาดนี้ เด็ดแน่นอนละนะ บ่เปลี่ยนก็ต้องเปลี่ยนล่ะ ผีบ้าไผสิไปยอมรับสารภาพแต่เจ้าของบ่เฮ็ด แม่นบ่ เจ้าสิรับอยู่บ่ครับพี่น้อง FC บักห่ามาขวดนี่รับสารภาพเลย หนักจะได้กลายเป็นเบานะ มึงคิดว่ามึงสู้ในชั้นฎีกา มึงจะชนะเหรอ มึงประหารแน่นอน มึงติดคุกตลอดชีวิตแน่นอน นั่นไงครับพี่น้อง FC โอ้ย ผีบ้าไผสิไปรับนะครับ พี่น้อง FC ต่อสู้มาจักศาลจักศาลแล้ว แม่นบ่ล่ะ นะครับ ถ้าเขารับสารภาพแต่รับแต่ชั้นต้นพุ้นเนี่ย แม่นบ่ กระบวนการยุติธรรมมีไว้อะไร เอาสู้จนถึงที่สุดพุ้นแล้วนะครับ พี่น้อง FC แม่นบ่ล่ะ เราก็ต้องสู้ให้ถึงที่สุด เกียรติศักดิ์ศรีเฮาเด้ แม่นบ่ ของความเป็นคน ของความเป็นมนุษย์มันนะครับ แม่นบ่ นะ แม่นข้อยก็สู้ตายคือกันแล้วครับพี่น้อง FC นะ แลกกับอิสรภาพของตัวเอง ใช่ไหมล่ะ แม่นเจ้าเด้ เจ้าสิยอมอยู่บ่ รับสารภาพอยู่บ่ บ้าเท่านั้นแล้ว แต่มึงก็ยังไปแลกคดีกับเขา ยังมีหน้ามาสอนเขา โอ้ย แค่คดีหมิ่นประมาทนะครับ พี่น้อง FC มึงสิไปสู้เฮ็ดหยัง แม่นบ่ ขนาดคดีหมิ่นประมาทกันยังย้านครับพี่น้อง จะมีหน้ามาสอนเขา อย่าบักส้นตีนมึงเอ้ย บักหัวลูกนิมิต นี่นะครับ มีโอกาสรอดนะครับ ถ้าจ้างผมเอาเงินมาล้านหนึ่งครับ เอาเงินมาล้านหนึ่งครับ เพิ่นว่า โอ้ย บาทหนึ่งเขาก็บ่จ้างครับเอ้ย แดงหนึ่งเขาก็บ่จ้างนะ นะครับ เห็นไหมล่ะ นะครับ คนเรานะครับ มันก็สู้จนพู้นแหล้วครับ สู้จนหลังชนฝาพู้นแหล้วครับ พี่น้องเอฟซี นะ สู้จนหลังชนฝานู่นแหละครับ พี่น้องเอฟซี นี่แหละครับ สิ่งที่ผมพูดนะครับ มาโดยตลอดนะ การมีมือน้ำดีเปรียบเหมือนนักมวย เปรียบเหมือนไก่ชนนะ นักมวย ถ้ามือน้ำดีเขาจะบอกเลยตีอย่างนั้นอย่างนี้ จุดบอดยังไง เราจะเจาะยางก่อนหรือยังไง หรือจะต่อยลำตัวนะครับ พี่น้องเอฟซี แม่นบ่ล่ะ ไก่ชนก็คือกันครับ เขาเบิ่งไก่แล้วบัดนี้ หัวดอยแล้วบัดนี้ เขาก็ไขหัวบัดนี้ มันขึ้นอยู่กับมือน้ำ มันโดบยาเข้าไปอีกบัดนี้ นั่นไงครับพี่น้องเอฟซี มันสิเป็นจั่งซั้นเด้อ โว้ย ผีบ้าไสนะครับ พี่น้องเอฟซี เขามันเลือดนักสู้อยู่แล้ว เขาไม่กลัวหรอกนะ เขาก็ทำตามกระบวนการนะ แล้วเขาก็ไม่มีพฤติกรรมที่จะหลบหนีด้วยนะ สิ่งที่เห็นนะครับ ไม่มีพฤติกรรมเลยที่จะหลบหนีเลยนะ ไม่เคยแม้แต่อะไรครับพี่น้อง เลื่อนศาลนะครับ ไม่เคยเลื่อนเลยนะครับ ในนิทานเรื่องนี้นะ ไม่เคยเลื่อนเลยนะครับ พี่น้องเอฟซี นะ นะครับนะ เขาก็จะอะไรครับ เขาก็จะเลือกทนายที่ดีนะครับ พี่น้องเอฟซี นะ นะครับ การที่จะเลือก ไม่ใช่คุยแต่โทรศัพท์ ต้องไปคุยกับเขาเลยนะครับเนาะ ไปหาเขาเลย ไปอ้อนวอน ไปขอร้อง ไม่ใช่ว่าเรามีเงินแล้วเราจะโทรไปให้เขาจัดการเนี่ย ต้องถาม ต้องสืบ ต้องเสาะ ต้องนั่น ต้องนี่นะครับ พี่น้องเอฟซี นะ ต้องหาอะไรไปให้เขาอีกนะครับ นำนั่นนำนี่เข้าไปเพื่ออะไรครับ เพื่อที่ต่อสู้นะครับเนาะ นะครับ ไม่ใช่เราปล่อยปละละเลย ไม่ได้นะครับ แบบนั้นนะ ไม่ได้นะครับ พี่น้องเอฟซี นะ เขาทำตามกฎหมายทุกอย่าง ให้ความร่วมมือทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ พี่น้องเอฟซี นะ นี่ไงครับพี่น้องเอฟซี นี่มึงไม่รอดหรอกนะ นี่ค่ะ ถ้า อยก. นะคะเนาะ คัดค้านการประกันตัว เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ เขากลัวที่จะหลบหนีค่ะ นะ เห็นไหมคะ ไม่รอดค่ะ นะ ไม่รอดค่ะ อาดันดันเป็นร้อยไร่นะครับนะ ไม่รอดค่ะ มึงตายแน่ กูสะใจจังเลยนะ เนี่ยเหรอ มึงยังกินข้าวได้สามเวลา มึงยังหายใจได้นะ มึงยังได้นั่งรถ แล้วตุ๊กตากูล่ะ แล้วตุ๊กตากูล่ะเป็นยังไง นะ กูไม่ต้องการเลย เอาตุ๊กตากูคืนมา นั่นไงครับพี่น้อง FC นั่นไงนี่ เอา ดันๆ 900 ไลค์นะครับ เอา มั่นใจได้ขนาดไหนนะครับ พี่น้อง FC นะครับ ต้องปล่อยเขา ให้เขาพิสูจน์ตัวเองก่อนนะ มันยังไม่ได้จบเลยนะครับ พี่น้อง FC ใช่ไหมล่ะ มันยังไม่ได้จบเลยนะครับ พี่น้อง FC นะ เห็นไหมล่ะทีนี้นะครับ เห็นไหมล่ะทีนี้ ต้องออกมาพูดแล้วนะครับ จะเก็บไว้ทำไม นี่แหละครับ ใครจะเปิดก่อนนะครับ อีหยวกกับพ่อพระเอกนี้ใครจะเปิดก่อน แรงจูงใจ มันบอกว่าเมื่อคืน นี่นะคะ แรงจูงใจมีค่ะ มีค่ะ มันมีค่ะ นะ ไม่อยากพูดค่ะ กลัวโดนหมิ่นประมาทค่ะ นะ นั่นไงครับพี่น้อง FC นะ อะไรนะ ลุงบอกว่าจะพูดให้หมด ก็พูดสิครับนะ พูดเลย จะเอาเวลาไหนมาพูดครับ ก็ต้องพูดใช่ไหมล่ะ มันถึงเวลาแล้วนะครับ ที่จะพูดนะครับนะ แล้วสิ่งที่สำคัญนะ ใครจะเป็นคนเริ่มก่อนทีนี้ FC ก็รอดูนะครับ พี่น้อง FC มันเป็นจริงหรือเปล่า มันใช่หรือเปล่านะครับนะ ที่มันมีแรงจูงใจแบบนี้นะครับนะ นี่แหละครับ สิ่งที่เขาเพิ่มไป สิ่งที่เขามีแรงจูงใจที่เขาเขียนเข้าไปนะ นี่ไง มันก็จะไปถามมัน อีนี่เป็นคนบอกนี่ ว่าแรงจูงใจคืออะไร เขาก็เลยเขียนเข้าไป ก็มีการเพิ่มเข้าไป ถ้ามีแรงจูงใจคืออะไรครับ คือเจตนาเลยแหละ เห็นไหมล่ะ นะครับ แต่เราแก้ไม่ได้ครับ หรือไม่ได้แก้ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ อันนี้ก็ไม่รู้นะครับนะ นี่ไงครับพี่น้อง FC นะ